เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมวิชาการโรคไตเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติพีซ โรงแรมรอยัลคลิฟโฮเทลกรุ๊ปพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย และองค์กรภาคีรวม แปด ภาคีจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในโอกาสที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือองค์การยูเนสโกประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ วันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวงการโรคไตและผู้ป่วยโรคไต ในฐานะที่ทรงเป็นองค์ประธานมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รวมทั้งเพื่อเพิ่มพูนพัฒนาวิชาความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคไตให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยมีแพทย์และพยาบาลโรคไตจากทั่วประเทศเข้าร่วมการประชุมกว่า หนึ่งพัน คน โอกาสนี้ได้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุม จากนั้นทรงฟังการบรรยายพิเศษเรื่องโรคไตในมุมมองสากล ความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงโดยศาสตราจารย์นายแพทย์มาซาโอมิ นันกากุ จากมหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาโรคไตในระดับโลก และทรงเปิดนิทรรศการศตวรรษกัลยาณิวัฒนา พระประวัติที่สะท้อนให้เห็นถึงพระปณิธาน ที่จะทำคุณประโยชน์ให้เมืองไทย และความรับผิดชอบที่มีต่อสังคมไทย พระกรณียกิจนับตั้งแต่ทรงเป็นสมเด็จอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหลายแห่งและพระกรณียกิจด้านการแพทย์ การพยาบาล และการสาธารณสุข พระกรณียกิจด้านสังคมสงเคราะห์ นอกจากนั้นยังจัดแสดงงานด้านการแพทย์ การพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับโรคไต และโรคระบบทางเดินปัสสาวะ